สวัสดีค่ะ ฮัลโหล วันนี้เรามาทำกับข้าวกันค่ะ ข้าวเช้านะคะ หนูเพิ่งตื่นเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันคือตอนเช้าของหนูนะคะ เมื่อคืนหนูนอนดึกมาก เพราะว่าหนูพาเพื่อนมาค่ะ หนูก็เลยนอนดึกค่ะทุกคน แต่วันนี้เขาไม่เป็นเพื่อนเขาเป็นผู้ช่วยแล้วค่ะ ผู้ช่วยกำลังยืนขำนะ ผู้ช่วยไม่ช่วยอะไรเลย ผู้ช่วยไม่เตือนเราเลยต้องใส่น้ำมัน เอ้ยของโอชิคุณผู้ช่วยอะ มีโอชิแล้ว โอ้ โอ้ ไฟลุกโชนไฟเออ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ เติมแบบไม่ติดแบนนะคะ นี่ค่ะทุกคนมาโชว์ skill ซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าทำนี่นะคะ ว้าว โอเคค่ะ ในเมื่อเราผ่านได้ที่แล้วนะคะ เราจะเติมนี่เรียกว่าอายิโน เรียกว่าผงอร่อยค่ะ ผงอร่อยญี่ปุ่นค่ะ ดาชิปะ เรียกว่าผงดาชินะคะ1 2 3ถ้าไม่เติมก็ไม่อร่อยนี่สูตรลับของเชฟเลยนะคะ ปกติเราต้องใส่แบบนี้ด้วยนะคะ ได้ค่ะ ใครๆก็ใส่ ผัดนานเดี๋ยวแข็งไม่เป็นไรค่ะ แม่ชอบกินแบบแห้มๆค่ะ ไหนลองโยนให้คุณแม่รับ แม่รับนะ หนูโยนไปนะกระทะเลย ต้องให้คุณผู้ช่วยรับหรือเปล่าคะ คิมิโนโตะใช่ เมื่อกี้หนูพูดคิมิโนโตะค่ะ เนาะ เราจะทำการ ใส่สิ่งนี้นะคะทุกคน หันหน่อย รับแล้วนะคะ ผักชีโรยหน้าค่ะ อะไรไม่อร่อยโรยหน้าไว้ก่อนนะคะ โอเคต่อไปนะคะ เราจะตักสิ่งนี้ใส่ลงไปในจานข้าวนะคะทุกคน บ้านหนูกินข้าวแบบนี้นะคะไรซ์เบอร์รี่ มันดีต่อสุขภาพมั้งคะ Yes
โรยอันนั้นหน่อย
Yippee! น่าเครียดมากเลย โอเค อีกจานหนึ่งนะคะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าดูดีเป็นพิเศษเพราะว่าดูดีตามคนทำนะคะ สุดยอดค่ะ โอเคค่ะ นี่คือข้าวหน้าหมูผัดของเราวันนี้นะคะวู้ เย้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไม่รีวิวด้วย บ๊ายบาย